คบกันเคยว่าเรื่องอายุไม่สำคัญนะครับ มันโคตรสำคัญเลย ตอนมีแฟนเด็กเป็นยังไงไปดูกัน
เจ๊ ฝันมึงเรื่องมาเดี๋ยวกูรายงานมา
วันกูเลือกยิงแต่แปลงมึงกันมิ้น
มันอายุได้มากเพลงนี้
ว่ากันเลย
เออกูได้เข้าว่างนี้มึงขบเด็กอยู่กินเด็กอมตะไม่เพื่อน
กูโบ้เวลานู่เกียว
กลึบกลึบกลึบ
กูโบ้ว้าวสู้ควัน
<laughs> เออว่าแต่มึงไม่กลัวโต๊ะผากูหยอกมั่งนี่ไม่ติดตั้งปุกเลยนะกูบอกไว้
อ๋อมึงนี่ก็คิดมากูอะไรคนมั่งเลยว่าพ่อแม่ก็ให้คบไม่เลยเรื่องกันกูไม่จะคิดเรื่อง กับน้องก็ที่อ่ะ
แม่ขอสุภาพบุรุษ ไม่คิดจริง
จริง
เจ๊
จริง
อุ้ยรูปโปรไฟล์มึงนะ
โอ้น่ารักแกกูเป็นคนไทยจริงเลย ฮัลโหล
ฮัลโหลบูวีทำไมไม่รับสายเขาอ่ะเขาโทรไปทางสามสายแล้วนะ
โอ้ยโหข้อโทษนะเขาหนังอยู่กับเพื่อนนี่รับเขาเสียเขาไม่ค่อยได้ยินเลยนี่เขาขอโทษนะบุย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 
ไอ้ไรมึงหลาบุยมุยมุยมุยบุยบุย
อ่ะกูบอกเลยอยากแก้เรื่องนี่ไม่เข้าใจภาษาวัยรุ่นก็มั้ง
เราเลิกกันตะพี่ไม่สนใจน้องเลยอ่ะ
โอ้ วางได้เดี๋ยวว่างเนี่ย
ปือเดี๋ยวน้องบุยบุยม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 ุย
อ๋อมันเก๊กจิ้มกูแล้วเลย
ไอ้ไรมึงหลาแก๊กทงแก๊กจิ้มพอกูล่ำถือคว้านไปนี่จามหัวมึงเลยกูวะ
เนี่ยกูบอกเลยนี่ให้ข้าวลูกตูเจียวมั้งไม่โดนเรื่องอะไรเลยมันโกรธกูเลยเพื่อนนี่มันบอกเลยกูแล้วลาวนี่
อ้าว
เออไม่น่ากบเด็กเลยเอาแต่เจยนัดจัด
เดี๋ยวมึงทำพือตัว
ไอ้คนอย่างกูผักลงทำไรมาหนังเน่งๆพอเลยนับ1 2 3เห็นไหมกูบอกแล้ว
น้องมันเป็นไบโพล่าไหมวะ
ไอ้เพื่อนอารมณ์เด็กๆนี่ฮัลโหลพี่บู
ทำไมบีบูไม่โทรมางอน้องเลยอ่ะน้องรอบีบูตั้ง3 นาที 17 วินู้
โอ้เขารอบีบูใจเย็นก่อนไงถ้าไปคุยตอนนั้นบีบูใจร้อนอยู่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแม่
เธอไม่เข้าใจเขาเลยอ่ะกูแซ่กูอยากตาย
โอ้บีบูอยากกินได้บาบานะเดี๋ยวเขาไป
ไปไหนมึงล่ะ
กูไปทำหน้าที่ของหลวงปู่ใจเพื่อนกูไปแหละ
กูเลยไม่เข้าใจเลยบีบูบูบีบีบูหมูหมีให้ได้เป็นเมียกูนะกูบอกอะไรใจกับมันบีบูเมียกูจ้ามกะคว้านมาเติมเต็มหัวเลียว
บีบู โร เขา ก่อนนะ บีบู บีบูอย่าคิดได้นะบีบู บีบู บีบู บีบู
อุ้ยบีบูมากเขาด้วยอ่ะน่ารักชะมุดเลยเป็นว่าเขาด้วย
นี่บีบูเล่นๆนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
โอ้แม่โกเขาหน้าเขายังให้บีบูมาให้เขาหน่อยอ่ะเขาคิดถึงบีบูนะ เอามาก่อนหนึ่ง เออโบวีวันนี้เข้าไปนั่งคุยกับเพื่อนเขาด้วยแหละ
คุยยังไงอ่ะ
ก็เรื่องเพื่อนเขามีแฟนซึ่งมันก็ทำเรื่องอย่างว่าแหละบางทีเขาก็อยากลองนะ
อย่าลองอ่ะ กูมีที่บ้านทำไมอ่ะเล่นว่ายาลอง
ก็เขายังไม่พอมาแม่เขาว่าต้องแต่งงานกันก่อนถึงมีอะไรกันได้
เชื่อความพ่อแม่ เด็กนี่จริงๆจริงจังเลยลูกสาว
เข้าเร็วแล้วเข้าดีนะเกมนี้ฉัน ไปต่อ ป๊าดก็
งุนงิด
หุ่นคิดอะไรมึงไปไกลๆไปคัดโชคัดลาบกุลามึง
กูไปกัดไอ้มึงตอนไหนทีละกูนิดงุนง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 ิด
ไปไกลๆไป กูหลังเฮงๆอยู่มึงกะบอกกูเล่นเกมนี้เว้ยเกมบูวิน59กูบอกเลยเขาเล่นกันหมานัดเกมนี้เพราะของเขาดีจริงเว้ย
จริงวะ
นี่มึงอยากเล่นหลาเลยอยากเล่นหลาเลยนั่น
วะ ใจนะ
นี่สมัครกันง่ายเลยมึงเลยนะ add ไลน์ไปเลย SRE478 แล้วก็มันจะมีแอดมินคอยตอบปัญหา24ชั่วโมง ว้านี่และอย่างนี้ไม่พอมึงว่าโปรโมชั่นผู้สมัครไม่มานัด
จริงว่ะ
มึงเลยข้าวเลยละป้าข้าวเลยร้อง
ว้า อุ ย น่าสนใจเกมนี้เล่นมังว่ากูเพื่อเอาตังค์ไปเลี้ยงเจ้เหรอ
ฮะ นี่มึงหนอใจน้องดูดีดีดูได้โชว์อันใช่ไหม ไอ้เต้าจะชู ใครช่วยมึงจะชูอ่ะไอ้กันเดียวกันหลาด
บ้าเลยมึงไม่จ่ายกูเริ่มนอนก็นานแล้วเว้ยกูมาคิดดูแล้วว่ะกูไม่น่าคบกับเด็กว่ะเด็กเอาแต่เจยดึงอะเดี๋ยววันนู้นวันนี้กูเลยมาคบคนใหญ่เว้ยเลยมาคบกับเจเจมีความเป็นผู้ใหญ่มึงว่าเลยดูแลกูดีนะ
ว้าแม่งดา
มึงนี่ปากพลอยตบปากตัวเอง อย่าเรียกว่าแมงดาให้เรียกว่าเด็กเจกูบอกว่าเจก็อยู่น่ารักนะมึงวะข้าวมันโยกกวย <coughs> อโลกับเจ
น้องว่างไหมมาที่บ้านทีได้ไหม
อ๋อได้เลยครับเจ5 นาทีถึงกับจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุชิมิชิมิ กูบอกไว้เจนี่เป็นงานนั้นไม่เมื่อยเด็กงานกูบอกไว้ดีมาลอยยาเลยจ้าไปกันนะกูไปก่อนนะไม่เปลี่ยน
โธ่ไอ้นาเฮีย
เจกับนี่เจฝ่าผมมาเลยเด็ดพริกใช่ไหม
ไม่ เจ๊จะพามา
ว้าว เชื่อแล้ว
เหนื่อยไหมเจ๊
อีกรอบไปอย่างเว้ยกับเจ
เจ๊ขอเลยโทรศัพท์ทีนะ เจ้าชูนะเราเนี่ย เจ๊บล็อกไปหมดเลยนะ
ได้ครับเจ๊บอกไปเลยก็ได้ครับ
บล็อกทีนี้บล็อก อีซ่านี่หนุ่มแยกกับบล็อกบล็อกไปหมด เออ เจ๊ขอแรงเลยนะ บ้านเจ๊รกนะเจ๊ขนจัดบางนะ
ครับเจ๊
ห้องน้ำกันซกบล็อกไม่ไหว เจ๊ขนคัดบางให้สะอาด
ได้ครับเจ๊
ต่างกัน ต่างก็ต้องใจประหยัดเข้าใจไหมมันห้ายากวางเนียน
ครับเจ๊
เจ๊เขาแรงอะไรยัง
เจ๊ผมมาบอกคนว่าตอนนี้ผมสำนึกไม่ทันเลยนี่ว่าผมได้เมียว่าได้แม่นี่
เจ๊บอกมันก็ดีแก่ตัวเจ๊ไง
อ๋อครับ เคยมาครับเจ๊
น้องบอกพ่อเจ๊มา
ฮะพัว
อย่าใช่ใช่อย่าใช่ ทำพือดีวะ
ไอ้บ้าเดียนทำปืนดีนะเดียน
ทำพือดี
ไอ้เจ๊กู
ใจเปิดประตูจ้า
ก็ไอเชอรี่เพื่อนน้องมันแต่งตัวอยู่มันไม่อยากให้ใครเห็นจุดจูมัน
อ้าวปีหัวเราจินผู้เด็กมึงใช่นี่อยู่ล้อนะเสียสมาร์ทบ้านเยอะจังเลยครับพี่แค่นั้นกูไปก่อนนะ
นี่มึงเป็นตุ๊ดจริงไหม ป้าหรือไม่ มารุมรักแบบ3 คนกันไหม
ไม่เอาครับพี่พอดีว่าหนุ่ยรักแฟนมีแฟนแล้วค่ะกูไปก่อนเลยเป็น
เสียได้จังอย่าลงข้องเปลอยู่พอดี
เพื่อน ไอ้เพื่อน
ปลื้มแล้วมั้ง
กูตัวกดแกล้อมอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
เออเลย ใจว่ากูกับเด็กกับมันงี่เง่าคือพอกูกับคุณยายกระจูจีจุกจิกอย่างว่าแม่กูเลยแต่อย่างล่อกูอ่ะไม่มีผัวดี
มึงดึงดราม่าแบบนี้ กูปอบคนไม่เก่งนี่เพื่อน โอ้
มันไม่ได้อยู่ที่อายุ
น้องกูมาพอดีเลยโบโจรุ่นเดียวกันไม่ใช่เหรอน่าจะเข้าใจว่ากูอ่ะนั่นกูคว้าน้องกูปลอบแทนนะฝากกันนั่นน้อง
ถึงกูเลย ไม่ได้ได้ไงนะ
ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวที่อายุไงถึมมันอยู่ที่การเข้าใจและการปรับตัวเข้าหากันแค่นั้นเอง
มันก็ง่ายยานะ
มึงไม่ต้องไปมองไกลตัวแม่คนที่มึงมาบ้านผีเขาทุกวันนั้นเขาอาจจะชอบมึงก็ได้
เคยอีเวทไม่เอาไม่ชอบรสนิยมเดียวกัน พี่เตยไม่เอาอะเป็นต้ม
ไอ้ถึมเราชอบโซนะ
เคยแล้วโจนไอ้รู้จักนี่
ก็มึงนั่นแหละไอ้ถึม
ตื่มมันเคยลูกตื่มไม้แล้วเคยไม่รักลูกตื่ม
โอ้ ยมึงอย่าแกล้งซื้อบื้อทีตา ยังไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงเคยลูกตึมอะ